วันนี้มาสุรินทร์นะครับ มาร้านดั้งเดิมแม่พิมพ์ปลาเผานะครับ ร้านนี้ไม่ได้กินนานเลยนะ ไม่ได้มาก็โอ้โห คือไม่ได้มากินประมาณ ยี่สิบปี เอ๊ะเปิดไงวะ อ๋อเลื่อน อืม นี่ วันนี้พา พาพี่นพครับมาเลี้ยง เนื่องจากจบมสามนะครับ นี่ กินเต็มที่ วันนี้เสียนนบจ่าย
เดี๋ยวนกจ่าย
เสียน้ำใจ
เดี๋ยวนกเงินเยอะ
เสียนบจ่ายครับวันนี้ นี่ วันนี้มีห้องแอร์แต่ก่อนไม่มีเนาะ ฮะ อืม เย็นเจี๊ยบเลย เอาอะไร วันนี้ก็แม่ก็มา พ่อไม่ได้มา พ่อติดวัว เลี้ยงวัว
ตำตำกุ้งสด
เอาอะไรดี
ยำ
อันนี้ก็คนโสด คนโสดนะครับ มีวาร์ปไหม มีวาร์ปไหม
สดสด
ฮะ
อะไร
สด
มีวาร์ปไหม โสดลูกติดนะครับ
ฮะ
ลูกกี่คนนะ
ลูกสองคน
สอง
จบแล้วเป็นสาวแล้ว
จบหมดแล้วเรียนจบหมดแล้ว
เหลือเหลือคนเล็กเทคนิค
เหลือคนเล็ก
อะไร
มีลูกสาวสวยด้วย
ใช่
เออ ลูกสาวสวยนะครับเนี่ย
พี่ตรงน้ำอะไรนะ
ลูกสาวชื่ออะไรนะ
ปอมแปม
ป๋อมแปม ตอนนี้เรียนอะไรอยู่
อยู่สระบุรี
สระบุรี
จ้ะ
อ๋อ ทำงานเหรอ
ทำงานเขาจะทำงานด้วยเรียนด้วย
อื ม ทำงานด้วยเรียนด้วย โอ้ เป็นเด็กดีของพ่อแม่เนาะ
จ้าก็มีแต่แม่น้องก็ต้องดีเลย
อืม
ก็มีแต่แม่ก็ต้องดีแหละเนาะ
ใช่ไหม
ไม่มีพอ
อืม
พ่อมันทำเกิดเฉย
<laughs> หาพ่อใหม่ไหมอ่ะ <laughs> นี่ อู้ เอาอะไร
กุ้งสดนะ
เออ
เอาอะไรดี
หึ
ใช่
เอาอะไรสั่งได้กี่กี่อย่างแล้วนี่
กี่อย่างอะ
สองอย่าง
โอเค
เอาตำ ตำ ตำอะไรดี
ไหนๆไปยำอะไรหอยอะไร
ตำปูปลาร้าไหม
ไม่เอาเหรอ
เอายำกุ้งสดแล้วก็หอยนางรมทรงเครื่อง
หึ เออ
ตำกุ้งสด ตำใช่ไหม
ตำยำเหรอ
ย
ยำ
เป็นยำเนาะ
จ้ะ
ยำกุ้งสด
โทษนะ ตรงนี้เปิดมากี่ปีแล้วนะ
หอยนางรมอะไรนะนี่ยำ
ยำกุ้งสด
ตรงนี้เปิดมากี่ปีแล้วนะครับ
หอยนางรมทรงเครื่อง
โอ้สิบปีแล้วจ้ะ
ฮะ
สิบกว่าปีแล้วจ้ะ
ไม่ใช่สิบกว่าปีหรอก
นานแล้ว
น้องนนท์ไม่น้องน้องนนท์อายุเท่าไหร่แล้ว
อืม นน
ตอนน้องนนท์เล็กๆขนาดนี้พวกเรามากินอ่ะตอนน้องนนท์มัน
นนยี่สิบแล้ว
หลายปีแล้วแหละ
มันยี่สิบกว่าแล้ว
อุ้ยน่าจะไม่ใช่จะ ยี่สิบกว่าปีแล้ว
แล้วก็
น้อง
ตำกุ้งสดแล้วก็
อืม
ยำอะไรอะหอย
หอยทรงเครื่องเนาะ
หอยนางรมทรงเครื่อง
ใครเคยมากินก็คอมเมนต์นะครับ คนสุรินทร์นะครับ ร้านนี้อร่อยครับ
กินก็ไม่ต้องกินหรอก เอาต้มยำไหมล่ะ มีต้มยำอะไรบ้าง
ปลานิลปลาคังปลาช่อนปลากระพง ต้มยำทะเลต้มยำรวมต้มยำหมู ต้มยำโป๊ะแตก
อันนี้ก็จะเป็นห้องแอร์ข้างนอกมันร้อนครับก็เลย มากินในห้องแอร์นี่ข้างนอก
ต้มยำอะไรจ๊ะ ต้มยำทะเลต้มยำรวม
อืม
ต้มยำทะเลครับ
โอ้ มาแล้ว อันนี้อะไรนี่
ตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้า
โอ้โห มาก่อนเพื่อนเลย
สั่งหลังเพื่อนนะ
สั่งหลังได้โกน
อืม ทำง่ายเนาะ
สงสัยคนสั่งนี่อยากอยากมาก
ข้าวสวยครับ นี่กินกินข้าวเย็นเลยเนี่ยใช่ไหม
อืม เสร็จเรียบร้อย
เออ
ไปเถอะ ไปกินก็ได้ อาจารย์มาโอเคอาจารย์มา
บ้างเพื่อกินข้าวเหนียว
อยากกินข้าวเหนียวนะวันนี้
เอาข้าวเจ้าดีกว่า อืม
อันนี้ข้าวเจ้า
เดี๋ยวกินข้าวเหนียวไปกลับไปหลับหลับบนรถ
เสิร์ฟทั้งวันครับ ขายดิบขายดีมาก
แล้วแต่
อ่า นี่อะไร อู้ ดู ปลาสดสด เอออันนี้อะไร
อันผัก
อ๋อผัก โอ้ ไวมาก ไวมาก นี่นี่นี่ ทำไวมากเลย ต้มยำป่ะ อืม
ทำไมเขาทำได้เร็วแท้
เร็วมากเลย อ้าว รางวัลที่หนึ่งก็มา จัดหน่อยไหม
อ๋อ หก
ต้มยำครับ เอา จัดเลย จัดเลยครับ
ชุดกระทัน
ฮะ
ยายติ้งจะเนียงยายติ้งแต่ได้ติ้งกุยตะเราอะ
โอ้ ผ่านดิ
ผ่าน
เออ
ผ่านก่อน
อืม อะไรเนี่ย
ของพี่นก
โอ้โห
ใส่ตรงไหนตรงกลาง
กินเป็นไหมนี่อะไรนี่
หอยนางรมทรงเครื่อง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่นี้ใส่
ใครสั่ง
น้องน้อย
โอ้
หอยใหญ่ไหมสิดูสิมันไม่ใหญ่มากหอยใหญ่พอดีพอดี
อืมหอยเล็กแทะ อืม
หอยฟรี
หอยเดียว
เคยจับมา
เอา จัดเลย หอยหวานหวาน อ่ะก็ประมาณนี้ครับก็ พี่ลบก็จบมสามแล้วนะครับทำไมไม่ไม่เรียนถึงมหกอ่ะ
อืม
ทำไมไม่เรียนถึงมหก
เรียนสายอาชีพ
ที่อยากต่อ
ฮะ
เทคนิค
อ๋อ
เรียนสายอาชีพอยู่
อ๋อจะมาสายอาชีพ โอ้สายช่างยนต์แล้วเนี่ยเหมือนผมเลยนะผมก็ช่างยนต์นะ เด็กเทคนิค แต่ตอนผม ผมตอนนั้นเป็นปวชไงเอ้ยปวส อันนี้ปวช ปวชก็จะเรียนเท่าไหร่ สามปีป่ะ
ครับ
อืมแต่ถ้าปวสนี่เรียนสองปี
ปวชเรียนสองปีฝึกงานหนึ่งปี
อืม โอ้อร่อยไหม <coughs> แล้วก็จะพักอยู่ไหนอะถ้าเรียนในเมือง หึ พักอยู่ไหนล่ะทีนี้เช่าห้องเหรอหรือว่า ยังไง
ลุงยู
อยู่กับลุงยู
น่าจะอยู่กัน
นายุยอะ อยู่กับนายุยเหรอ เลือกลุงยู <laughs> เลือกเอา
อยู่ตึก
อยู่ตึก
โรงกลึงอ่ะ
โรงกลึงอะอ๋อ โรงกลึงเกชา
เรื่องเรื่องนั่นแหละมีที่นอนมีที่ข้างบนน่ะ
ตาเขา อืม
มันมีที่นอนว่างอยู่ข้างบน
ตาเกชา
เพราะว่า
อยู่กับตาเกชาวะ
อายุ
อืมก็ดีแล้ว
ต้องจัดห้องใหม่ถ้าอยู่อย่างนี้
อืม อยู่กับตาเกชา ก็ โอ้ ทำไปด้วยกลึงงานไปด้วยด้วยนี่เรียนไปด้วยกลึงงานไปด้วย เนาะ
ครับ
เออ
ได้เรียนสองอย่าง
ฮะ ไม่วันไหนไม่ได้เรียนเราก็ทำงานอยู่กับลุงยูให้ลุงยูสอนอืมโรงกลึงก็อะไรมาอีก โอ้ อะไรนะ
หมูทอดกระเทียมค่ะ
หมูทอดกระเทียม โอ้ โอ้โหกินหมดไหมเนี่ย อืม ประมาณนี้ ก็เรียนไปนะครับเผื่อจะมีความรู้นะครับ ติดตัว อืม
ตอนพ่อไปอยู่โรงกลึงกี่วัน
หืม
ตอนไปอยู่โรงกลึงกี่วัน อยู่กับพ่อเกชาน่ะ ไม่ใช่เคยทำเหรอ
เอ้ยเคยทำอยู่สมัยนั้น เคยทำโรงกลึงอยู่ เอาละครับก็ สุดท้ายก็ฝากถึง เอ่อการใช้ชีวิตนะครับก็ขึ้นอยู่กับความขยันนะครับ จะเรียนอาชีพไหน จะทำอะไรก็ ถ้าขยันก็ รวยเนาะแม่เนาะ ใช่ไหม <laughs> ขยัน
ขยันรวยขยันอดทน
อดทน อืมแม่ก็ไม่ได้เรียนสูงไงเนาะ
แล้วไม่รู้จะ แม่จบป .สี่ เตรียมตัวยังไม่ถูกเลย
เออ อืม นี่ต้องขยันและอดทนนะครับ
มันอยู่ที่ขยันแล้วก็อดทน
ความขยันจะทำอะไรก็ได้ก็
แล้วก็รู้จักประหยัด
ตั้งใจ ต้องตั้งใจครับ ตั้งใจขยันอดทน
ต้องต้องอดทนต้องประหยัด
นะครับ
ถึงจะ
ประหยัดอดออม
จบอะไรก็ไม่ขยันก็ไม่ไม่ได้หรอก
เนาะ จบสูงแต่ไม่ขยัน
อยู่ที่เรา
ขี้เกียจนอนอยู่บ้าน
จบแล้วไม่ขยันก็เหมือนเดิม
เฉยๆก็
คนที่เขาขยันเขาไม่ต้องจบอะไรเขาก็ทำได้
อืม ใช่นะ ฝากถึง เอฟ ซี นะครับ ขยันเท่านั้นที่อยู่รอด เจอกันใหม่ครับ ลูกค้ามาเพียบเลย